แนะนำธีมฟรีและดีสำหรับ WordPress ค่ะ ใครที่กำลังมองหาธีมใหม่ๆนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบเว็บไซต์ ติดตามได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวนะคะธีมใหม่นี้นะคะ ที่แอมได้ เลือกใช้งานมาเป็นสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ นั่นก็เป็นธีมที่มีชื่อว่า Sydney นั่นเองนะคะ หลังจากที่แอมได้ใช้งานมาสักพักแล้วใช่ไหมคะแอมก็รู้สึกว่ามันเป็นธีมที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ คือนอกจากที่เราจะสามารถใช้งานได้ฟรี แล้วก็มีรูปแบบที่เป็นระเบียบสวยงามตามแนวสไตล์ที่แอมชอบแล้วนะคะ เขายังมีอีก เจ็ด ข้อดีนะคะ ที่แอมจะนำมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกใช้งานนะคะ ว่าธีมชนิดนี้เหมาะกับเว็บไซต์ของเพื่อนๆหรือไม่นั่นเองนะคะ โอเคเอาเป็นว่าเราไปดูกันได้เลยนะคะว่า เจ็ด ข้อทั้งหมดนั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ Sydney นะคะเป็นรูปแบบเว็บไซต์ที่เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะคะสำหรับ WordPress สร้างขึ้นมาโดย A-Theme นั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกเลยนะคะ ข้อดีข้อแรกที่แอมชื่นชอบเลยนะคะสำหรับ A-Theme ก็คือ ตรงเมนูนะคะ เมนูจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า sticky sticky menu bar นะคะ ก็คือมันจะ stick ไว้ที่ด้านบนของของเว็บไซต์เลยนะคะ โดยไม่หายไปไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้เว็บของแอมนะคะ ที่ได้ติดตั้งและใช้งาน Sydney Theme เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้คือรูปแบบ ของ Sticky Menu นะคะ ที่แบบเวลาเราเลื่อนแล้วมันไม่หายไปเหมือนบางธีมนะคะ ซึ่งแอมจะไม่ชอบแบบนั้น เนื่องจากว่ามันจะ ใช้งานลำบากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเมนูเมนูตรงนี้หายไปใช่ไหมคะ เวลาที่เราต้องการที่จะกดไปหน้าอื่นๆ เราจะต้องเลื่อนขึ้นไปบนสุดเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะมาเจอกับเมนูที่เราต้องการไปหน้าอื่นๆ แต่ทีเนี้ย พอแอมได้เลือกใช้ธีมนี้นะคะ เขาจะ stick ไว้ที่ตรงนี้เลย จะไม่หายไปไหนนะคะ แม้ว่าเราจะเลื่อนลงมาล่าล่างสุดเลยก็ตามนะคะ เมนูก็ยังคงอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นหนึ่งข้อดีนะคะ ที่แอมชอบมากๆเลยนะคะสำหรับธีมนี้เนาะ ค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะ ก็คือการที่เราสามารถแก้ไข Footer Credit เป็นชื่อเว็บไซต์ของเราเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงด้านล่างนี้นะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็น Footer Credit นะคะ ซึ่งบางฟรีธีมนะคะ ที่เราใช้งานบางทีเขาจะมี ชื่อบริษัทของเขาห้อยตามมาอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคนที่ออกแบบธีมนี้ เขาจะเขาจะไม่ให้เราสามารถ ลบข้อมูลตรงนั้นออกได้ แต่ทีเนี้ยของ Sydney Theme นะคะ เราสามารถลบข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ใส่ เป็นใส่เป็น footer credit ของเว็บไซต์ของเราข้อความเป็นเว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่แอมชื่นชอบมากๆนะคะสำหรับการเลือกใช้ธีมนี้ค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือการที่ Sydney Theme นี้นะคะเขาเป็น Mobile Responsive นะคะก็คือเป็น Responsive Theme สามารถใช้งานได้กับทุกๆเครื่องมือทุกๆอุปกรณ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบน Desktop นะคะ คือเขาจะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้อัตโนมัติเลยนะคะ นี่ใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกสวยงามมากๆเลย อันนี้จะเป็นรูปแบบของ iPad นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นรูปแบบของมือถือที่เป็นแนวนอนนะคะ เขาก็จะปรับเปลี่ยนหน้าตาออกมาเป็นแนวนี้ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปแบบของ เว็บไซต์ที่เราเปิดในมือถือแนวตั้งนั่นเองนะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เราอัตโนมัตินะคะ สามารถใช้งานได้สะดวกและง่ายดายมากๆนะคะสำหรับผู้ใช้งานเว็บไซต์ของเรานั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ Sydney Theme นี้นะคะสร้างเอ่อเขาจะใช้งาน Elementor นะคะ ซึ่งจะเป็นตัว Page Builder นะคะทำให้เราสามารถแก้ไขส่วนต่างๆบนเว็บไซต์ได้อย่างสะดวกและง่ายดายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัว Elementor นะคะก็เป็นที่นิยมสำหรับการสร้างเว็บไซต์นั่นเอง ส่วนตัวแอมแอมก็ค่อนข้างที่จะใช้งานคล่องนะคะ เกี่ยวกับตัว Elementor เวลาที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบ Layout ต่างๆบนเว็บไซต์ของเรานะคะ เราก็สามารถแก้ไขได้ด้วย Elementor นั่นเองนะคะ สำหรับข้อที่ห้านะคะ ที่แอมชื่นชอบก็คือการที่เราสามารถ เปลี่ยนรูปแบบสีสันนะคะของเว็บไซต์ของเราได้ให้เป็น Mood and Tone ตาม แบรนด์ของเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะเราก็สามารถเข้ามาแก้ไขสีของเมนูได้แบบนี้นะคะ นี่ เขาก็จะเปลี่ยนไปตามสีที่เราชอบนะคะ แต่ว่าแอมยังคงไว้สีเดิมเป็นสีนี้นะคะ หรือว่า จะเป็นในส่วนของตรง footer ตรงนี้นะคะ ในส่วนส่วนตรงนี้เราก็เข้ามาที่ footer นะคะ แล้วก็ footer widget นะคะ อ่าแล้วก็เลือกสีที่เราต้องการแบบนี้นะคะ แต่ว่าแอมยังใช้สีเดิมอยู่ อืม ก็ลักษณะนี้ค่ะ คือเราสามารถ เราสามารถ เอ่อ ปรับแต่งได้นะคะ นั่นเองก็จะง่ายนะคะ ง่ายต่อการที่จะปรับเว็บไซต์ให้เป็นไปตามแนวรูปแบบของเว็บไซต์ของเรา เป็นไปตามแบรนด์ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ในส่วนของข้อที่หกนะคะ นี้แอมชอบมากเลย ก็คือหน้า blog post ของเรานะคะ เขาจะแสดงผลเป็น รูปแบบ grid นะคะ บน เดสก์ท็อปนั่นเอง ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เป็นรูปแบบ grid เนาะ นี่อาจจะมีรูปภาพ แล้วก็มี headline นะคะ มีชื่อ ชื่อหัวเรื่องนะคะ แล้วก็มีคำเกริ่นนิดหน่อยตรงนี้นะคะ ซึ่งแอมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะคะ แอมก็ชอบตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ มากๆเลย และอีกอย่างนะคะ ตรง ตรงหน้า blog post นี้นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ นี่มาที่บล็อกตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ของแอมแอมเลือกเป็น เป็น เป็นบล็อกแบบนี้นะคะ จริงๆเขามีให้เลือกหลากหลาย หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ อ่า แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าแอมชอบที่ชอบก็คือแบบนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะชอบเป็นแบบอื่นก็ได้ ก็เลือกสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ อันนี้ค่อนก็ ก็จะเรียงร้อยกันลงมา ซึ่งแบบจะสังเกตได้ว่า ตรงนี้เขาจะไม่ค่อยเท่ากัน ซึ่งแอมจะไม่ชอบนะคะ แอมก็เลยจะเลือกเป็นแบบนี้ เพื่อความเป็นระเบียบและสวยงามนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะคะ ก็เขาจะมีให้เลือกนะคะว่าเราต้องการกี่คอลัมน์นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ แอมเลือกสองคอลัมน์กำลังดีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสามคอลัมน์มันก็จะดู เยอะไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าสามคอลัมน์ ซึ่งแอมก็มองว่าสองคอลัมน์น่าจะกำลังดี แบบนี้ นี่ นะคะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ข้อความตรงนี้นะคะ เราก็สามารถปรับได้นะคะ หรือว่าเราไม่อยากให้แสดงเลยก็ได้นะคะ ก็สามารถทำได้นี่ เราก็ปิดไว้แบบนี้ ถ้าเกิดไม่ ไม่อยากให้โชว์ เอ่อ ข้อความเนื้อหา เกริ่นๆนะคะ เราก็ปิดไว้ แล้วก็ เอ่อ เขาก็จะแสดงแค่เพียงตรงนี้นะคะ ก็คือหัวเรื่องนั่นเอง แต่ว่าแอมว่า แสดงไว้หน่อยก็ดี ก็เลยเปิดไว้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ให้ยาวเกินไป มันก็จะดูรกไปอีก ก็เลยเอาไว้แค่นี้นะคะ น่าจะพอดี ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นการเราก็สามารถปรับแต่งอะไรแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งถือว่าธีมเขาก็ให้เราใช้ได้อย่างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรูปแบบฟรีธีมก็ตามนะคะ แต่สามารถปรับแต่งได้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับ Sydney Theme นะคะ ข้อที่ เจ็ด นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย เนื่องจากว่าธีมนี้นะคะ เราสามารถกด import demo data ทั้งหมดได้เลยนะคะ import demo data นะคะ ก็เหมือนกับการที่เรา cloning เว็บไซต์ของเราเลยนะคะ ให้เหมือนให้มีรูปแบบข้อความอะไรต่างๆ เหมือนกับรูปแบบ demo ของเขาแบบนี้เลยนะคะ เขาจะตอนแรกที่เรา import เข้ามาที่เราติดตั้งใช้ธีมนี้นะคะ หลังจากที่เราเลือก import demo data เข้ามาใช่ไหมคะ รูปแบบเว็บไซต์ของเราจะเป็นแบบนี้เดะเลย จากนั้นเราก็เพียงแค่เข้าไปเปลี่ยนส่วนต่างๆในแต่ละหน้าเท่านั้นเองนะคะ ก็คือง่ายมากๆต่อการที่เราติดตั้งใช้งานค่ะ เพราะว่าเอ่อมันก็จะเป็นไอเดียเป็น guideline ให้กับเราเนาะ นี่ค่ะ เขาจะของ Sydney Theme นะคะ เขาจะให้เราสามารถใช้งานฟรีนะคะ ได้สาม ได้สาม สามรูปแบบนะคะ ซึ่งแอมเลือกเป็นแบบ Main Theme ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการตัวนี้แล้ว เราก็ทำได้ง่ายๆเลย ก็เพียงแค่กด Import ตรงนี้นะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างนะคะ ก็จะ Import เข้ามาบนเว็บไซต์ของเรา แล้วทีนี้เราจะได้หน้าตาเว็บไซต์ของเราเหมือนกับตัว demo เป๊ะๆเลย จากนั้นเราก็ทำการแก้ไขให้เป็นรูปแบบตามที่เราต้องการเท่านั้นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะ ที่แอมต้องการนำมาแบ่งปันนะคะ เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้งานนะคะธีม Sydney นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดตั้งใช้งานได้เลยนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเลยอย่างที่แอมได้รีวิวไปนะคะ ก็คือสามารถกด Import แล้วก็ทุกอย่างก็จะ Import เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา จากนั้นเราก็ทำการแก้ไขได้อย่างสะดวกและง่ายดายมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแอมจะแปะลิงก์ทิ้งไว้นะคะ สำหรับตัว demo ให้ให้เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดู demo ของธีมนี้นะคะ ว่าเราชอบหรือเปล่านะคะ เหมาะกับเว็บไซต์ของเราหรือไม่นะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ แอมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะ ที่กำลังมองหาธีมฟรีและดีนะคะ ไว้ใช้งานสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอของเรา แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ มาดูกันว่าสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะแอมจะมีอะไรมาฝากทุกคนอีกนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ